คนนี้นะเดินมาแล้วยืนข้างๆกันน่ะแค่อยู่ใกล้ๆกันน่ะอ่ะพี่อยู่ดูีแค่นี้ต้องทำอะไรอ่ะไม่ต้องอะไรไม่ยืนคู่กัน้ไมเพราะท่าน่ยืนด้วยกูส่วนเกินบางทีเลยใช่ล้อเล่นคะอะไรนะไม่เกินอะไรเลยใช่เรื่องจริงๆที่คือปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นกับตัวละครคุณชายแล้วครับกาแฟตอบรับก่อนแล้วเป็นยังไงบ้างดีมากดีมากเลยครับนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับก็อย่างที่บอกไว้คือเราไม่เคยคาดฝันลว่าจะจะดีขนาดนี้จริงๆครับ ครับไปเลยเลยแล้วแน่นอนนะฮะเมื่อกระแสดีขนาดทุกคนก็เรียกร้องให้คุณพคู่กลับมาเล่นละครด้วยกันอีกกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมันถึงกลายเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะฮะ law of attraction กดแห่งรักกิน คุณก็จะเล่าเหมือนทอยอีกเล่าทั้งเรื่งอีกไม่เอาแล้วกันลังจิ้มลังจิ้มหรอลังจิ้มเหรอเล่นเป็นใครเล่นเป็นใครเล่นเป็นชาครับชาดเป็นใครอชิบเลยค่ะเป็นทนายครับชาดแสนเขียงหงผมบอกเลยนะต่างจากคุณชายนะคุณชายจะดูแบบนิ่มๆนะพอมาเรื่นเนี้ยก้าวร้าวน่าดูเลยอ่ะก้าวใจใจเรารำแค่ไหนต้อไปดูในซีรีส์ฮะอกใจคุณชายครับผมเล่นเป็นตีนครับแล้วบทของตีนที่เป็นโคลนครับ เต็มกันมาชื่ออะไรโอ้โหเยอะไปหมดครับมินจิงอะไรต่างๆนานาไปซึ่งชื่อที่ถูกคือติ้นครับผมติ้นติ้นเป็นกุกะลาเป็นกุกะลาครับเอาเอาเอาอย่างนี้นะถามในฐานะแบบเราเป็นแบบแฟนๆฟนคุณนะเรื่องเนี้ยฟินไหมมาตอบเลยตอบเองเลยปิดไหมฟินไหมปิดวงเป็นเยอะไหมวงเป็นเยอะไหมวงเป็นเยอะไหมคือจะไลคนดูไหมรูอ๋อจริงมัน เรื่องราวมันก็เป็นรวมๆนะครับคมขลับคือมันม um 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 ีท um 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 really ั้งพาร์ทที่มันหนักๆหน่อยผมๆหน่อยแล้วก็จะมีแวะๆไปหวานหวานหวานบ้หลายคนจับตามองแน่นอนมีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชมทางบ้านและผู้ใหญ่ใจดีของเราไหมครับก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับก็ ไม่รู้ว่าแอร์ทารกันยังก็ซื้อได้นะครับจริงๆตอนนี้ถ่ายทำอยู่ถ่ายทำอยู่นะครับถือได้หมดทันได้หมดนะครับอภจารณ์เบลน์อิศมอร์ครับพี็นอย่างดีนะพี่ชมทั้บ้านแล้วับชมที่อยู่ที่นี่นะแี่ก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง l a w o f a t t r Action นะครับกดแห่งรักดึงดูดนะครับหวังว่าจะมีดูทุกคนเข้ามาหาพวกเรานะครับวันนี้เรามีตัวอย่างจากละครเรื่อง Law of attrition. God uh -huh.